สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอบ้านเดี่ยวบรรยากาศที่ร่มรื่นให้ท่านได้รับชมกันนะคะ แปลงนี้นะคะนอกจากบรรยากาศจะน่าอยู่แล้วนะคะ ยังอยู่ในทำเลที่ดี สภาพแวดล้อมเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยด้วยค่ะ บ้านเดี่ยวสวยๆ บรรยากาศร่มรื่น อากาศดี มีเพื่อนบ้าน พื้นที่กว้างค่ะ ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยภายใน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องรับแขก มีระเบียงหน้าบ้าน จัดสวนสวยๆ นั่งดื่มกาแฟชิลๆนะคะ และยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนการบินค่ะ ห่างประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ตลาด ร้านค้า ตัวเมืองกำแพงแสน และเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ เดินทางก็สะดวกสบายค่ะ ราคาไม่แพงค่ะทุกท่านเพียง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น มีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อและพายื่นกู้ดูแลตลอดจนถึงวันโอนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชม ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ให้นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ